การเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เราก็ใกล้จะได้รู้กันแล้ว ว่าใครนั้นจะได้รับตำแหน่งไป ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับกามาลาแฮร์ริส ใครกันแน่ที่จะได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐ และในตอนนี้เป็นที่จับตามองอย่างมากจากชาวโลก เพราะว่านโยบายของผู้สมัครทั้งสองนั้นต่างกันมีผลประโยชน์แน่ๆแหละงานนี้ แต่อยู่ที่ว่าใครจะได้ใครจะเสีย ณ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการปิดหีบแต่อย่างใด ยังคงเปิดรับผลการเลือกตั้งอยู่ และจะมีการปิดหีบในวันที่ หก พฤศจิกายน เวลา สิบหก นาฬิกาของบ้านเรานะครับ แต่พี่ๆไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะครับ เพราะตอนนี้แม่โจน่าและน้องหมูเด้งฮิปโปแคระสุดน่ารักเซเลบของประเทศไทย ได้ทายผลมาแล้ว ว่าประธานาธิบดีของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือใครกัน
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมแอดมินช่องวัน Dara อีกแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรับชมกันฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้นั้นเป็นช่วงสำคัญของประเทศสหรัฐมากๆ เพราะอีกไม่กี่วัน ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกก็จะได้รับรู้แล้วว่าประธานาธิบดีของสหรัฐคนต่อไปนั้นเป็นใคร เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะตึงเครียดเกินไป และมันจะไม่ใช่คลิปสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนนะสิ แอดมินจะไม่ได้ลงรายละเอียดนโยบายของผู้สมัครเลือกตั้งนะครับ ส่วนใครที่อยากตามไปอ่าน ก็หาอ่านได้ตามเน็ตทั่วไปเลยนะครับ มีเต็มไปหมดแน่นอนครับ และต่อมาเราไปดูความน่ารักของน้องหมูเด้งและแม่โจนากันดีกว่า ว่าจะทายผลให้ใครเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนต่อไปในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แอดมินขออนุญาตคลิปจากทางช่องดูอะไรดีนะครับ คุณผู้ชมทุกคนสามารถเข้าไปกดติดตามช่องดูอะไรดีทาง TikTok ได้เลยนะครับ เพราะช่องนี้จะติดตามความน่ารักของน้องหมูเด้ง แล้วเราไปรับชมกันครับ ว่าทางแม่โจน่าและน้องหมูเด้งนั้นจะทายถูกไหมว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป ไปรับชมคลิปกันครับ
ขอทางหน่อยนะคะ
เกมหมดเดี๋ยวนะอยู่ ขอทางหน่อยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม
เห็น โอเค ได้
โจน่ามา โจน่ามาเร็วมา มาเร็วมา หมูเด้งมาเร็วมา
You know, sometimes when you find a, meet a star in real life,
ฝากขายให้คนได้ไหมคะสั้น
I'm not.
พ่อมันตื่นมาแล้ว เหมือนเขาจะต้องเปิดให้มากิน แม่กับลูก เออรุ่น oppo ของเองมีหลายกล้อง
แม่เรียกได้ว่าหมูเด้งนั้นเลือกโดนัลด์ทรัมป์ส่วนคุณแม่โจน่านั้นเลือกกามาลาแฮร์ริสแบบนี้ถ้าใครคนไหนได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนต่อไปก็อย่าลืมมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหมูเด้งกับคุณแม่ด้วยนะครับ ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแอดมินก็ยุ่งเหลือเกิน ไหนๆก็ได้ทำคลิปของน้องหมูเด้งแล้วแอดมินขอแสดงความดีใจกับช่อง TikTok ขาหมูแอนด์เดอะแก๊งที่ได้รับรางวัล TikTok Award สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับเราไปรับชมความน่ายินดีนี้กันที่ทางคุณเบนซ์ผู้จัดการของหมูเด้งได้มีการไปรับรางวัลเราไปรับชมคลิปกันครับ
ขออนุญาตนะครับ และผู้ที่ชนะรางวัล Video of the Year ในปีนี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับขาหมู and the Gang ครับ
ก็ต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะคะ
หมูเด้งมาด้วย เชิญครับพี่เบนแต่เป็นวันนี้หล่อแล้วนะ
ครับ ก็ ตื่นเต้นนะ ปกติอยู่แต่ในบ่อฮิปโปนะครับ วันนี้อยู่สูงขึ้นมาหน่อยก็แบบ ขอบคุณ TikTok นะครับที่เลือกให้มาเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงนะครับ แล้วก็ขอบคุณคะแนนโหวตด้วยนะครับ ที่โหวตให้ได้รางวัลนี้นะครับ เดี๋ยว ให้น้องหมูเด้งขอบคุณต่อเลยแล้วกันครับ
ขอบคุณพี่ๆที่มาร่วมงานที่ได้รางวัล Video of the Year จาก TikTok Award Thailand นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขาหมู and the Gang ครับ
หมูเด้งลูก ต้องบอกว่า พลิกโลกนะ
ใช่
ดีใจกับทางช่องขาหมูแอนด์เดอะแก๊งและสวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วยนะครับเรามาปิดท้ายกันด้วยคลิปของน้องหมูเด้งที่เหงามากคิดถึงผู้จัดการเบนซ์ถึงขนาดที่นั่งรอคุณเบนซ์อยู่บนกะละมังทุกวันเลย แล้วเจ้ากะละมังใหม่ก็ทนเหลือเกิน มันรับน้ำหนักของยายหมูเด้งได้ยังไงกันเนี่ย ไปรับชมคลิปกันครับ
หนูโตแล้วอ่ะ แล้วก็หนูก็ดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะ หนูก็อยากวิ่งเล่นเดินเล่นชมนั่นชมนี่ของหนู บางทีหนูก็อยากมานอนเล่นเฉยๆมองนั่นมองนี่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แต่แม่ก็ชอบมาเรียกหนูมาเล่นกับหนูอ่ะ หนูไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไหว ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ช่วยหน่อย
แหม่เรียกได้ว่ายัยหมูเด้งจ้ำม่ำจริงๆ อ้วนวันอ้วนคืนแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แอดมินขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ